มทำสี ฝาสูบเครื่องยนต์ไหม เปลี่ยนปลั๊ก สายใหม่ไหมใส่กองไหมกองตัวหนอนกองสเตนเลสมีค้ำโช้คไหมนะครับ ช่วงล่างก็เปลี่ยนติด subframe ปีกนกไหมอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ ลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะฮะ ก็ รถดีๆมาเมื่อไหร่เนี่ยท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่านะครับ นี่ก็ อย่าลืมนะรถดีๆมันอยู่ไม่นานหรอกนะครับ ใครๆก็อยากได้ไปครอบครอง อันนี้ก็ สภาพหล่อดูดีนะจัดทรงสะอาดนะฮะสะอาดมาก ดูแลดี เรียกว่ารถป้ายแดงอายกันเลยทีเดียวนะ ขับไปไหนก็ไม่ต้องอายใครครับ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆของดีๆมาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหมเครื่องแน่นไหมสะอึกไหมสำลักไหมนะครับเครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ รถหรูคู่บารมีสภาพดีสุดๆเลย